ผ่านไปเรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมคัดเลือกตัวแทนเด็กไทยเข้าร่วมรายการวาไรตี้ระดับโลก iQIYI Original Youth with You International ที่จัดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งมีเด็กไทยกว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมคัดเลือก โดยโชว์ความสามารถพิเศษผ่านการร้อง การเต้น และการแรป เพื่อเข้าสู่รอบต่อไป งานนี้ iQIYI ร่วมกับ InsightEntertainment วางกรอบนโยบายและการทำงานร่วมกันในการคัดเลือกและผลักดันเด็กไทย ที่ผ่านการทดสอบในขั้นตอนต่างๆ รอบออฟไลน์ออดิชั่นเป็นด่านสำคัญในการตัดสินว่าใครจะได้เป็นตัวแทนเด็กไทยเข้าสู่การแข่งขันระดับโลกในรายการวาไรตี้ iQIYI Original Youth with You International
嗯，呃，我们这一次也是把《青春有你》会变到一个呃更加国际化的一个选秀，然后我们相信也会通过呃这次国际化的节目，使我们的这个节目和这个平台有更好的一个表现。然后这里也非常期待来自全球的各地的选手可以参加我们这次的节目，我对此是充满期待的。嗯嗯。
รู้สึกเป็นรู้สึกเป็นเกียรติมาก เพราะว่าพวกเราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของรายการและเด็กฝึกจากทั่วโลกมาประชันความสามารถกันอย่างเต็มที่ ทั้งการร้อง การเต้น การแรป แล้วก็มีความสามารถอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งในครั้งนี้เราจากเราทุกคนจากทั่วโลกเนี่ยจะได้ร่วมเป็นผู้ตัดสินและปั้นบอยแบนด์วงนี้ให้สำเร็จไปด้วยกัน
洞察一直以来都是我们非常紧密的一个合作伙伴，包括我们之前在剧集等各个方面，其实都有比较深入的合作。这次呢，也把合作的领域是拓展到了呃我们这次的综艺的节目方面。呃，现在大家也看到，其实我们很多的项目也在如火如荼的一个进行推进当中。我们也很期待未来大家有更加深入和长期的一个合作关系，然后也期待和泰国其他公司也建立更加紧密的关系，一起来呃将我们爱奇艺国际的一个平台呃有更好的一个打造和发展。
อย่างที่ทราบกันว่าก็คือ iQIYI กับทาง Insight เนี่ยค่ะ คือเขามีความสัมพันธ์เอ่อเป็น partner ทางธุรกิจที่ร่วมกันเอ่อสร้างสร้างสื่อหรือว่าอะไรเงี้ยส่งออกไปยังระดับ global อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ครั้งนี้คือเขาก็เป็นได้ร่วมมือกันมาอ่าร่วมร่วมมือกันสร้างเอ่อรายการนี้ขึ้นมา เขาก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้หวังว่าร่วมกันติดตามรายการนี้ไปด้วยไปพร้อมๆกัน
ป๊อปปี้ขออนุญาตเสริมนะครับ จริงๆต้องบอกว่าทาง iQIYI เนี่ยก็เป็นพันธมิตรกับทาง InsightEntertainment อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นจังหวะดีครับที่เราได้มีโอกาสเป็น partner กันเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วจริงๆการจัดงาน Audition ครั้งนี้ถือว่าเป็นการให้เกียรติทางฝั่งเรามากๆในการมาช่วย support ของ Local Audition นะครับผม จริงๆเรามีการ Audition แบบแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ แล้วก็หลากหลายมากๆผ่านหลายช่องทางนะครับผมแต่ว่าทาง InsightEntertainment เนี่ยก็คอยตอกย้ำแล้วก็ทำให้การออดิชั่นครั้งนี้แข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเด็กที่มีคุณภาพจริงๆในตลาดนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้เราได้เจอเด็กที่น่าสนใจแล้วก็มีเสน่ห์เฉิดฉายในรายการด้วยเช่นกันครับต้องบอกว่ามันเป็นกลายกลายเป็นรายการที่ส่วนตัวนะจากข้อมูลที่ที่ป๊อปปี้ได้ได้รับมามันกลายเป็นรายการที่ใหญ่มากๆเลยอะจากความร่วมมือของ
อืม อืมพี่ป๊อปปี้
iQIYI เองแล้วก็การจับมือกับ เอส บี เอส ในฐานะที่เป็นพันธมิตรของเราอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มี local partner มากมายในการจับมือกัน มันกลายเป็นรายการที่คุณจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่ๆในการแบบที่โดยเฉพาะช่วงหลังโควิดเนี้ยต้องบอกว่าสถานการณ์หลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไป เรากลายเป็นเห็นรายการ Youth With You International เป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในระดับโลกแล้วแล้วก็เป็นความร่วมมือระดับเอเชียที่เฟ้นหาผู้ชมจากทั่วโลกแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันจากทั่วโลกด้วยเช่นกันนะครับผมหนึ่งในนั้นก็จะมีประเทศไทยที่ถือว่าเป็นแบบตลาดที่น่าสนใจแล้วก็เราเชื่อว่าจะสามารถส่งเด็กๆที่น่าสนใจเข้าสู่รายการ Youth With You International ได้อย่างแน่นอนครับต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้มีครูมาช่วยเสริมด้วยครับผมทางตัวป๊อปปี้เองก็ได้เห็นทั้งแบบคลิปออดิชั่นต่างๆจากทั้งทั่วโลกแล้วก็เด็กไทยเองนะครับผมแล้วก็วันนี้จริงๆแล้วน้องๆบางส่วนก็ได้มีโอกาสจากทางคุณครูผู้ทรงคุณวุฒินะครับมาร่วมให้เกียรติแล้วก็คอมเมนต์ด้วยเช่นกันครับผมวันนี้
เท่าที่เท่าที่สัมผัสได้ถึงน้องๆวันนี้ครับก็เห็นว่าเด็กไทยมีมีความสามารถนะครับก็รอการเจียระไนครับแล้วก็ผ่านรายการนี้ด้วยนะครับก็ฝากทุกคนติดตามน้องๆนะครับให้กำลังใจน้องๆด้วยครับ
อืม
จากประเทศไทยละกัน
อืม
ก็จริงๆแล้วอย่างในผมผมจะดูเรื่อง perform นะครับเราก็จะดูเรื่องของเอ่อตัวความเป็นศิลปินและการที่ออกมาจากตัวน้องรวมถึงเรื่องทักษะหรือว่าความสามารถต่างๆในเรื่องของการร้องเอ่อเรื่องของการเต้นหรือการ perform เวลาที่เขาอยู่ในเพลงเพราะว่าเขาจะ shine ความเป็นตัวเขาออกมาได้มากน้อยแค่ไหนจริงๆแล้วเด็กไทยค่อนข้างเก่งนะครับแต่ว่าอะน่าจะขาดเอ่อโอกาสหรือขาด stage หรือรายการที่สนับสนุนและ support เขาครับเพราะว่าจริงๆคนไทยที่เอ่อดังระดับโลกหรือว่าเอ่อแข่งขันแล้วได้อันดับโลกเนี่ยมีเยอะมีเยอะครับมีเยอะ
ก็ก็รู้สึกดีใจแทนน้องๆก่อนว่ามันมีโอกาสดีๆเนาะเพราะว่ามันเป็น global ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆน้องทำได้ดีนะครับเท่าที่ดูมาเมื่อกี้ก็มีบางคนก็ร้องดีบางคนก็เต้นดีอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าอยากให้น้องๆมีความมั่นใจมากขึ้นตอนนี้คิดว่าเด็กเด็กไทยอาจจะขาดเรื่องความมั่นใจนิดหน่อย
อืม
ทาง
เช่นถ้าเทียบกับระดับสากลอะไรเงี้ย
ทาง Insight แล้วครับเป็นไงบ้างการจัดงาน
อ่ะทาง Insight อ่ะเอาความร่วมมือก่อนความร่วมมือกับ iQIYI เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ทาง Insight เรารู้สึกว่าเป็นกิจเอ่อเกียรติอย่างยิ่งมากที่ว่าได้มี partner ที่ของ iQIYI ด้วยเนาะเราคือว่าคือยินดีมากๆที่จัดงานในครั้งนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วคือไม่ว่า iQIYI ที่จีนหรือว่าไทยเราก็เป็น partner ที่พันธมิตรที่แบบลึกซึ้งที่ใกล้ชิดมากๆด้วยนะคะแล้วก็คือเราจะมองเห็นว่าคือเด็กไทยของเราอ่ะมีความสามารถมากอย่างเช่นที่ว่า Insight ก็เคยดันเด็กที่ว่าไปต่างประเทศใช่ไหมคะรอบนี้คือเราได้มีมีโอกาสที่มาจัดที่ว่ารายการ Youth with You global ด้วยเราก็อย่าหวังว่าเด็กไทยของเรานะคะคือแม้ว่าเราเป็นคนต่างชาตินะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าประประเทศไทยเหมือนกับเหมือนกับว่าเป็นหลังบ้านที่สองของเราด้วยแล้วคือว่าเราอยากให้เด็กไทยของเราก็คือว่าไปสู่ทั่วโลกแล้วก็ไป global ด้วยเพราะว่าน้องๆเขามีความสามารถอย่างที่ครูบอกว่าขาดโอกาสแต่ว่าคือไม่มีเวทีที่ว่าแสดงความสามารถของตัวเองเฉยๆอยากให้ลิซ่าเบอร์สองเบอร์สามหรือว่าเป็นลิซ่าที่แบบผู้ชายให้ออกมาเยอะมากกว่านี้ด้วยค่ะ
ต้องบอกว่า Insight จริงๆก็มีทั้งประสบการณ์แล้วก็มีการดูแลเด็กไทยส่งออกมากมายนะครับผมฉะนั้นมั่นใจได้เลย
呃，整个节目的话，我们其实在今年的 Q 四也是预计会上线的，然后我们也会是有这种呃直播的形式，以及传统的录播的形式都会给大家带来，然后在里面会有呃大家可以期待到有精彩的舞台，然后还有优秀的选手，以及我们依旧会有非常顶级的 M C 和导师，然后共同为大家带来一场非常精彩的一个偶像的选秀。
เอ่อรูปแบบรายการนะคะก็คือจะเหมือนเหมือนที่เคยมีมาบ้างก็จะมีทั้งแบบว่ามีการไลฟ์สดบางทีก็จะมีการถ่ายทอดสดอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็จะมีพวกเอ่อผู้สมัครที่โดดเด่นเก่งเอ่อมากความสามารถแล้วก็ยังมี mentor ค่ะที่ระดับโลกเลยอะไรอย่างนี้ที่สุดยอดมากๆมาเข้าร่วมในรายการนี้ด้วย
接下来的话，就是其实我们也会有呃和这些选手签约，但是现在可能无法向大家透露具体的一些细节，因为我们也是在和相关的经纪公司商谈的一个过程当中，所以这个也请大家后续继续期待一下。嗯
เอ่อขอขอตอบแทนนะคะ <laughs> โอเคจริงๆแล้วคือเด็กที่เราเลือกจากทั่วโลกนะคะตรงนี้ก็คือว่าหลายๆประเทศคือเด็กๆก็กำลังเข้าร่วมอยู่ด้วยเนาะถ้าสุดท้ายเด็กเบียวแล้วนะคะเด็กจะออกมาเก้าคนแล้วส่วนที่ว่าเด็กจะไปทางไหนหรือว่าอะไรเดี๋ยวอาจจะรอต้องรอ
嗯
detail อีกที
嗯
อ๋อจะแยกเป็นกรุ๊ปหรือว่าจะเป็นเดี่ยวหรือว่าอะไรอย่างนี้
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
不过我们肯定也会把这些选手
อืม
อืม
带到更大的一个国际舞台上，这是一定的。
อืม แต่ว่าคือทาง iQIYI กับที่ว่า เอส บี เอส นะคะจะพาเด็กๆที่ว่าไปในเวทีที่มากกว่านี้ด้วยนะคะใหญ่ใหญ่กว่านี้ทั่วโลกด้วยนะคะ
จริงๆ หลาย ๆ ครั้งครับเวลาจัดการรายการ Reality แบบเนี้ย Survival อะเราจะพบว่าเรา มันเหมือนมันเป็น show must go on แบบ go เหมือนกันเนาะเพราะจริง ๆ แล้วสุดท้ายแล้วเรากำลังจะได้เด็กที่เป็น taste ของปัจจุบัน ที่ไม่ใช่เฉพาะคนชาติใดชาติหนึ่งหรือใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นในการแบบกำหนด แต่มันคือคนทั่วโลกนี่แหละที่เราช่วยกำหนดเอ่อทิศทางของเด็กเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ารายการนี้จะเป็นอีกหนึ่งรายการแล้วก็เป็นหนึ่งแบบผลที่ออกมาที่ได้เด็กที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจจากแฟนๆในกลุ่มใหญ่ที่สุดซึ่งเราก็คาดหวังว่าจะเป็นประชาชนโลกนะครับ
ขอให้น้องๆที่มา casting ในวันนี้นะคะคือแสดงความสามารถของตัวเองให้เต็มที่แล้วก็คือไปสู่เวทีที่ใหญ่ที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็คือให้ไปออกไป global ด้วยแล้วก็ให้เด็กไทยมีชื่อเสียงในโลกด้วยนะคะ
ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าอ่าให้ให้มีความมั่นใจให้มากที่สุดในวันนี้ครับ
ก็อยากจะขอให้ทุกๆคนนะครับทำให้ให้ได้เหมือนที่ซ้อมแล้วกัน
就是每个人说一句话给小孩他们打气。
เพราะว่าความตื่นเต้นและความประหม่ามันเป็นศัตรูที่อันตรายมาก ก็อยากจะให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองให้ชัดที่สุดในการออดิชั่นวันนี้ครับ
就希望选手们都不要紧张，发挥出自己的风采，我们也很期待他们的表现。
อืมอยากให้น้องๆทุกคนแสดงความสามารถเต็มที่แล้วคือไม่ต้องตื่นเต้นนะคะก็คือโชว์ให้เต็มที่ก็พอแล้วนะคะ
ก็อยากเชิญชวนครับสำหรับประเทศไทยจริงๆก็อยากเชิญชวนให้ให้น้องๆเข้ามาพัฒนาความสามารถด้วยกันพัฒนาเสน่ห์ศักยภาพต่างๆแล้วก็ผมเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งรายการจริงๆนะที่ที่ไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียวแต่เป็นคนทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจในตลาดประเทศไทยเองผมเชื่อว่าจะเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ทำให้เราแบบเติบโตแล้วก็พัฒนาได้ส่งเด็กส่งออกไปจริงๆอ่ะ รายการเราถ่ายทำที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วมันกำลังจะเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆของรายการถึงความร่วมมือของยักษ์ใหญ่ของหลายๆประเทศอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะเด็กไทยทีมงานแล้วก็รวมถึงคนดูจริงๆก็จะได้เห็นสิ่งที่มันแบบเหนือคาดมากยิ่งขึ้น
อืม
ติดตามได้เลยครับรายการ Youth With You International จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ K-pop แหละรายการนี้มันเป็นการ mix
Worldwide
ของความที่หลากหลาย K-pop จะเป็นส่วนหนึ่งทีม เอส บี เอส ที่มีประสบการณ์จะเข้ามาช่วยเติมเต็มใน part ส่วนนี้แต่ว่าความป๊อปมันจะไปลงตัวที่ไหนเนี่ยอยากให้ติดตามกันคาดว่าจะได้ชมปีนี้แน่นอนครับ
มันคิวสี่
อ่าได้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมปอร์เช่ธนาธรครับ มาจากซีรีส์เรื่อง My Stand In ตัวนายตัวแทนครับ ตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่าเมื่อกี้แอบขึ้นไปดูมาละ เขาเต้นกันโหดมากๆเลยครับ แต่ละคนแล้วก็ทุกคนเตรียมตัวกันมาดีมากๆเลยครับ มาก โอ้โห รัวรัวแบบ ฟังไม่ทัน เพราะว่าแต่ละคนคือสเต็ปไวมากๆ สุดยอดมากเต้นมากๆครับ ตอนนี้คืองงไปหมดแล้วครับ
อ๋อ sample หน่อยไหม มี
อย่าเลยดีกว่า ใช่ครับ
ค่ะออดิชั่น
เอ่อเพราะว่าผมได้เห็น เหมือน เอ่อผมได้ติดตามอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ผมรู้สึกว่าเออตอนแรกผมเป็นนักแสดงแล้วก็อยากลองมาทำอะไรแบบนี้ดูบ้างครับมันดูน่าตื่นเต้น ก็ ในระดับหนึ่งครับครับก็เอ่อ ถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้เต้นเก่งหรือร้องเก่งอะไรขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกว่าผมก็ยังพัฒนาไปเรื่อยๆก็อยากจะพัฒนาอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็ ครับผมฝากด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับดีใจมากเลยครับที่ทุกคนคอยสนับสนุนกันขนาดนี้ผมอะไม่นึกเลยว่าเราจะขึ้นไปถึงขนาดนี้แต่ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยนะครับล่าสุดผมโดนด่าเละเลยครับ
แล้วโดนด่าว่ายังไงบ้างอ่ะ sample ให้พี่ๆเขาฟังหน่อย
ก็ก็จะเป็นฉากที่เอ่อเราเข้าไปดึงพี่โจออกมานะก็อืมโดนเรียบร้อยเลย
เออ
ฉากนั้นฝากซีรีส์ My Stand In ตัวนายตัวแทนด้วยนะครับ ทาง iQIYI ทุกวันศุกร์นะครับ เหลือ สอง อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนช่วยติดตามแล้วก็ลุ้นกันไปครับว่าจะจบยังไงใช่ครับ วันที่ สิบสอง กรกฎาคมจะมีการ ดู My Stand In อี พี สุดท้ายด้วยกันครับผม